สวัสดีครับ กระต่ายเจ้าเล่ห์ เราพาละตัวแล้วกันนะ กระต่ายนี่มันตีเราตายเนาะตีตายอยู่มั้ง กระต่ายเจ้าเล่ห์ กระต่ายเจ้าเล่ห์ซึ่งถูก ปลดเปลื้องด้วยพลังของ อ่านไม่ออก ไม่เหมือนจะได้รับพลังที่แท้จริง มันจะโจมตีสิ่งมีชีวิต ทุกชนิดอย่างไม่เลือกหน้า มันถูกพวกรบกวน ขอแค่เพียงเท่านี้จะไม่สามารถสร้างเรื่องบ้าๆนี้ขึ้นมาได้อีกแล้ว อ่อนแอต่อไฟและสายฟ้า ต้านทานต่อดินลมและน้ำแข็ง สุดยอดเลยครับไป เดี๋ยวผมจะขอเซฟหน้านี้ก่อนนะแป๊บนึง โอเค ผมขอไปอ่านไลน์แป๊บนึงเดี๋ยวมา <laughs> โอเคไม่มีอะไร ต่อไป ผมก็ไม่คิดว่าแม่งจะโหดขนาดนี้นะครับ <laughs> โหดจริงโหดจริง หลบเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราดูเต็มมาตายนะครับโหดมากเลยเนี่ย อ๋อกูตีไม่เข้าเลยชิบหายแล้ว อ๋อมันตายยากนี่หว่า กูลืมไปมันตายยากไอ้เหี้ย กูใส่ของก็น้อยเลย ไอ้นี่โหดมากบอกเลย กระต่ายมหาภัย แต่ว่า เอาอยู่อยู่ โอ้ยโอ้ย ถ้ามันแรงนะ โดนทีกระอักเลือด ถอยมาถอยมา ให้มันติดสถานะไฟเยอะๆ อย่าจนมุมอย่าจนมุม อย่าชิบหาย โอ้ยโดนแล้วโอ้ย เติมยา สู้กับตัวนี้ต้องมียาเยอะๆโอ้ยโดนแล้วกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าใกล้ดีอ่ะ โจ๊ะโจ๊ะ โอเค จบนะครับ สำหรับกระต่ายดิจิมอนเรา <laughs> part หน้าค่อยมาเจอแต่นี่ เอ้ย ผมขอข้ามไป กระสือก่อนแล้วกันนะครับ ไม่นกนี่แหละ นกนี่แหละ ข้ามไปหายล่ะ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ